สวัสดีครับวันนี้มาพบกับน้าทอมอีกหนึ่งคลิปสำหรับคลิปนี้น้าทอมมาอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว ที่นี่ ตำบลอะไรนะแม่
สะขวัญ
สระขวัญอำเภอ
สระแก้ว
อำเภอสระแก้วอยู่อำเภอเมืองเนาะ
ใช่
ครับก็มีคุณแมวนะครับคุณแมวอยู่ ประเทศเบลเยียม สั่งรถมาให้คุณแม่คุณแม่จุก คุณพ่อหมวย
<laughs> จ้า
อ่าคุณพ่อหมวยนะครับ
โปรโมชั่น รถสามล้อ เครื่องรีฟาน ร้อยยี่สิบห้า ซีซี เพลาท้ายมีสโล มีหลังคาปัดน้ำฝน กระจกหน้า โช้คใหญ่ แกน สี่สิบสาม มิล กว้าง หนึ่ง เมตร ยาว หนึ่งจุดสี่ เมตร ราคา หกหมื่น บาท โทร ศูนย์แปดหนึ่ง หกห้าแปด หนึ่งเก้าสองสอง ไลน์ แอท ซี แซด ดี สี่แปดห้าสี่ แอล
เปิดกุญแจเลย
จ้า
กุญแจก่อน
แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทดูนี่ครับ
อ่า
อ่ากดเลยครับ
อ่า ตัวซัด
แล้วก็อันนี้ไฟหน้า
อ่า
นี่เปิดไฟหน้า
อ่า
ปิด
อ่า
แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาครับ
อ่า แล้วนั่นก็ดับ
ใช่ อันนี้ไฟสูงต่ำ
ใช่
อ่า
อันนี้แต่
เหมือนมอเตอร์ไซค์อะแม่
โอเค
นะ นะครับ
ไฟขอทางครับ
ไปขอทาง
ช่วงเช้ารถอากาศเย็น
อ๋อเราต้องกดลงไป
ก็
โช
อย่างนี้
ใช่ครับ คุณเจอย่าเปิดทิ้งไว้ เดี๋ยวแบตหมด
ถ้าแบตหมดสตาร์ทเท้าเอาใส่สตาร์ทให้ดู อ่า
เบรกนี่มีสาม
และ
นี่เบรกหน้า เบรกเท้า อันนี้เบรกมือนะครับ
อ่า
<laughs> การรถไหลเบรกมือ
อ่
อ่า
เผื่อเราจอดไว้เงี้ย
า
ครับ
อ่าและอันนี้คือ
อันนี้เกียร์ slow
ใหญ่ตอนขึ้นเนิน
เกียร์ ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ครับ
อ่า
ถูกต้อง
ถนนเรียบๆงี้ไม่ต้องใช้ครับ
ดันไปทางไหนดันไปทางนี้
ดันขึ้นหน้าครับ
ถูกต้อง
ดันมาทางนี้ดันดันไปหน้าโอเค
ครับ
อ่า
แล้วจอดไว้ก็คอยดูนะครับ มันต้องให้ตรงกับเราด้วย
มันต้องให้ตรงแบบนี้
ใช่
ใช่
ตลอด
เดี๋ยวเพื่อ
เพื่อเพื่อใครไปกดเล่น
คนเขาไปเล่นนะ
อ๋อ
เด็ก
ไป
<laughs> เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่
เกียร์หนึ่ง
พอถึงสี่ปุ๊บ
นะ
แล้วแม่ก็อย่าไปกดใส่อีกนะ มันจะกลายเป็นเกียร์ว่าง
อ่า
นี่เวลาเราถอยหลังต้องยกขึ้นนะครับ
อ๋อ อ๋อ
มันจะมีเสียง
อ๋อ
อ่า
ถ้าเราจะเดินหน้าเราก็ต้องเอากดลง
ฝนตก
ฝนตกก็ตะปัดน้ำฝนอยู่นี่นะครับ
นี่น้ำมันหมดเติมตรงไหน
มันอยู่นี่นะครับเติม
เติมตรงไหน
อ่า
ตรงนี้
นี่
โอเค
เอาแม่จะใส่ซ่อนโทรศัพท์ซ่อนตังอะไรตรงนี้ก็ได้มีใครเห็นหรอกนะ
ตรงนี้ได้ แป๊บเดียว
อ่า
แป๊บเดียวนะอย่านะ
แป๊บเดียวนะอย่านานนะ
แล้วแต่อย่าไปไกลนะซ่อนแล้วต้อง
ต้องอยู่ในรถด้วยนะครับ นี่มันยกกระบะได้นะครับ
อ้าว
ด้านหลัง มีหูล็อกอยู่ครับ
อ่า
ไอไอเกียร์ slow เมื่อกี้ที่น้องเขาแนะนำมาคือเนี่ยเนี่ยนะเดี๋ยวมันอย่างเงี้ยนี่คือเกียร์
นี่นะครับ เกียร์ตัวนี้เดี๋ยวพอใส่ปุ๊บมันจะทำงานมันเอง
อ่า
มันจะขับเคลื่อนสองล้อเลย
สมมุติว่ารถมันวิ่งอืดๆผิดปกตินะดูอันนี้อันนึงและนี่อีกอันนึง อันนี้เนี่ย บางทีอ่ะถ้าเราดึงมาเงี้ย มันเป็นเบรกเป็นเบรกมือใช่ไหมการรถไหลอ่ะ
อ่ะ
มันก็จะเบรกมันจะคาอยู่ ที่แต่เราต้องเอาตัวนี้ลงลงดึงขึ้นเงี้ย ถ้ากดเงี้ยเนี่ยมันก็จะลง นี่
อ่า
เนี่ยเนี่ยรถไหลแล้ว
เห็นไหม นี่เราไหลใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าผมแนะนำว่าอันเนี้ย เวลาแม่จอดรถนะ แม่ต้องดึงทุกครั้งเพราะว่า ถ้าเกิดเราจอดแล้วเราลงเดินไปไหนที่ทางมันมัน
รถไปเลย
ใช่ถูกต้องเครื่องยนต์นี้ก็เหมือนเครื่องมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะเพราะมันเป็นเครื่อง
ไป
เครื่องรีฟาน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับ เหมือน การดูแลรักษาเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเหมือนเวฟเหมือนดีมเนี่ยอันนี้ก็คือช่องที่ว่า เติมน้ำมันเครื่อง
อ๋อ
ถ่ายน้ำอย่างที่ช่องนี้นะพ่อนะ หมุนออกเติมมันเครื่องข้างล่างข้างล่างก็มีที่ถ่ายเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปอะ แต่ก็จะมีอีกสองอันที่ต้องต้องดูแลก็คือเฟืองท้าย เฟืองท้ายตัวนี้ กับเกียร์ฝากตัวนี้ นี่นะ ก็อันนี้ก็ปกติทั่วไปก็อันนี้ หนึ่งพัน โลเครื่องยนต์ หนึ่งพัน โล สองอันนี้ สามพัน โล ก็เท่ากับว่าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยสามครั้ง เปลี่ยนไอ้นี่หนึ่งครั้ง
อืม
นะครับ
ไปทั่วพัทยาก็ไป
ทั่วเหรอ ถึงพัทยาเลยเหรอ
พัทยา ขับรถเครื่องไปนะ
โน่
พัทยา
กี่กิโลพัทยา
สามชั่วโมงนะ
สามชั่วโมง
สามชั่วโมง
ไกลอะเออ
โอ้แม่เก่งไง
<laughs> เก่งมากนะ
ไปครั้งสุดไปครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่พัทยา
ไม่รถเครื่องนะไม่ใช่รถสลิงเอารถเครื่องไป
ครั้งสุดท้ายที่ไปเมื่อไหร่พัทยา
นานแล้ว
เดือนถึงไหม
ประมาณโอ้ย ประมาณปีนึงได้แล้ว
<laughs> ตอนนี้ไม่ต้องไปนะอยู่บ้านนะ <laughs> เดี๋ยวลูกสาวจะเป็นห่วง
ก็เป็นห่วงอยู่แต่บอกว่าอยู่คิวบขส
อ๋อ
พอไปถึงก็ถามว่าไหนล่ะรถ
อ่า
นั่นไงจอดอยู่นั่น
อ่า เหรอ
<laughs>
เออ
ขี่ไม่ได้ไง
เหรอ คุณแมวนี่นะ tom ตอนนี้อยู่กับคุณแม่นะคุณแม่จุกเอาแม่แม่พูดอะไรกับลูกสาวไหมเป็นไงสบาย
ดีมากดีมาก
ดีมาก
สีสวยมาก
แม่ชอบไหม
ชอบ
อ่าถูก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 ใจนะคุณแมวแม่ถูกใจมาก
<laughs>
คุณแม่อยู่เป็นเบนเยียมเนาะครับ
จ้า
ทีนี้กระบะเนี่ย เปิดได้สามด้าน อ้าว เปิดไม่ได้
เปิดท้ายก่อนครับ
อ่าซ้ายก่อน อ่าซ้ายไปเปิด ซ้าย เปิดได้สามด้าน
โอเค
แล้วก็ปิดจะปิดข้างก่อนท้ายปิดที่หลัง
อ่า
อ๋อ
<laughs> ครับ
อ่าพอเวลาปิดอ่าเวลาปิดก็ปิดอย่างนี้ ปิดข้างก่อนนะ แล้วก็แล้วก็นี้ เรียบร้อย ได้เลย ได้ได้ได้ เลย อ่าไปหน้าติด ติดติดไปเลี้ยว ติด ติดลองดูข้างหลังทีดิเอาข้างหลังทีดิ ไปเลี้ยวไปเลี้ยว ข้างไหน
ติด
ติดอ่ะข้างข้างซ้าย โอเคติด ส่งรถด้วยชอบหลังคาด้วยทุกอย่าง ไป ดังนะครับแยกวงนะ มีคนถามบ่อยนะเดี๋ยวน้า
ครับ
tom จะจดเบอร์น้า tom ให้แม่ไว้นะครับสมมติแม่ ไปอยู่ที่อื่นตรงไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดทำอะไรไม่ถูก ให้โทรหาน้า tom น้า tom จะรับสายตลอดนะน้า tom สามล้อ ศูนย์แปดหนึ่ง หกห้าแปด หนึ่งเก้าสองสองทำอะไรไม่ได้ติดขัดตรงไหนโทรเบอร์นี้เลยรับตลอดนะรับตลอด
จ้าจ้า
น้า tom ก็ต้องขอขอบคุณคุณแมวนะครับที่อยู่เบลเยียมนะครับสั่งรถมาให้คุณพ่อคุณแม่คุณแม่จุกพ่อหมวยนะครับรถสามล้อคันนี้ครับสีแดงสั่งมาให้คุณพ่อคุณแม่ใช้นะครับน้า tom ก็มีของมาให้ฝากนะครับมีเสื้อเสื้อแบ่งคนละตัวนะแม่นะพ่อตัวแม่ตัวนะ
เดี๋ยวแม่แย่งนะไม่ได้ <laughs> จ้า
อันนี้ร่มในการฝนนะแต่นี้เอกสารเอกสารประจำรถเดี๋ยว เวลาเนี่ยแม่เอาไปถ่ายเอกสารนะในชุดหนึ่ง
จ้า
ชุดตัวจริงเนี่ยแม่เก็บไปบ้านกันหาย
จ้า
ไอชุดตัวสำเนาแม่ติดรถเผื่อใครเขาขอดูเขาว่าเราลักขโมยใครมาหรือเปล่าเราให้เขาดูนะ <laughs> ว่าเราซื้อมาแน่นอนนะนะครับมีมีอะไรฝากถึงลูกสาวไหมแม่ต้องบอก
สวยสวย
ถูกใจไหมแม่
ถูกใจ
อ่าพ่อถูกใจไหมพ่อ
ถูกใจนะ
ถูกใจนะครับขอขอขอบคุณคุณแมวมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะ tom ขอจบไว้ที่ จังหวัดสระแก้ว
จังหวัดสระแก้ว
อำเภอ
อำเภออำเภอสระแก้ว
อำเภอเมืองสระแก้วตำบล
อำเภอสระขวัญ
ตำบลสระฝัน
ครับ
สระขวัญ พบกับน้า tom ใหม่ในคลิปหน้าว่าน้า tom จะไปส่งรถจังหวัดอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะนับก่อนค่ะ
อาจารย์อาจารย์ไม่ต้องนับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับพ่อครับ
<laughs>